คนที่มาเส้นนี้มันต้องรู้ทาง
ตะกี้ก็มาถามชุดกันนะ
เออถามไหมว่าเข้าไปทางไหนไกลไหม
งานรักษาความปลอดภัย
กี่กิโล
ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก
บอก ได้ชุดสารวัตรเยี่ยมเขารออยู่ตรงแถวราชบัณฑที่ไอ้บริเวณ
บอกไปทางเนี้ยไม่ต้องเลี้ยวไหนตรงมาตลอดนะนะถึงแน่
เอา ไปให้ว่าชื่องาน
พอถึงทางโค้ง ต้องโค้งตามทางนะที่ตรงไปหลงทางตาม
ผู้ว่ามาตรวจเยี่ยม ประชาชน
ไปเลาะตามบ้านเดี๋ยวไปนะ
ที่บ้านใหม่หนองมะค่าหมู่สิบสองตำบลโป่งแดงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
สารวัตรเยี่ยมครับ
น้องน้องลบมา มั่งบ่มาตัวกันเหรอ
พี่น้องท่านใดชอบก็ขอกดติดตามและกดไลค์นะครับ ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะครับขอขอบคุณครับ
ไปใต้ทางใกล้อะ